ก้อนกับพี่น้องนี่
ตอน ตอนมา
มีแตะแบ่งยี่สิบแบ่งร้อยแบ่งให้ป้ากับแม่ เอาแบ่งกันเด้อแบ่งพูดคือเจ้าหมูนี่
อ่า
เออ
เออ
แบ่งมายายแตน เอ้าสิไปตลาดนัดมันใกล้ล่ะ
แม่
แบ่ง แบ่งกันไปนี่
อืมเออคือ
ป้าไข่
บ่ต้องนับดอก
สิคือจีนหมูเนาะ
แม
เอาเป็น่พูดเป็น
เออ
ป้าไข่
พูด
เออ
แม่
โอ้ยพี่น้อง
ป้าไข่
บาดตัว ตอนมากกว่าเห็นตาแบ่ง
แม่ป้าไข่
ตอน
แม่
ตอนมากกว่าเห็นตาแบ่งพัน
ป้าไข่แม่ป้าไข่แม่
เจอบ่บัดนี้ บาดตัวสุดยอดสุดยอด
อันนี้หารกัน
อืม
หาร้อยสอง สี่ ป้าไข่แม่ อ่าแม่อันนี้อ่ะป้าไข่ปึกนี้อ่ะแม่
เออ เออ
อ่า ป้าไข่
หมาเจ้าคือแดงดี
แบงพูด
นี่คือปั่นจีน
ปันซีน
ปั่นจีนนี่เฮาสองคนเนาะเออเฮาสองคนปั่นจีนปั่นพูดเออ
แม่ แม่ ป้าไข่ป้าไข่ แม่ ป้าไข่แม่จบนี่
สา
เอ้ยสาธุ
ธุสาธุสาธุมา
ปีนี้สไปแค่นี้ เศรษฐกิจพอดีปีนี้เซอร์ไพรส์แค่นี้
พี่น้อง
นี่ อันนี้ของลาเอ้า อืมคุณดิวนี่ แม่ แม่ป้าไข่ป้าไข่แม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 ่อะ
ไอ้พี่น้อง ปั่นพูด
อะ
สาธุเจริญเจริญเด้
อ่ะก็ให้ดูหลักฐานให้ไข่จนหมดกระเป๋าอ่ะ
อ เจริญเจริญเด้อร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยสาธุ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 
นี่อันนี้เอาไว้กินไก่ย่าง นี่ติดตัวไว้อยู่แค่นี้แหละ เพราะเป็นอย่างไปหาเอาไหมความกตัญญูมันจะทำให้เราเจริญงอกงามอืม
สา เจริญเจริญ
โอเคไปเราไปส่งกัน
กระเป๋าลูกไป
ไป ตอนนี้นะครับพี่ดิวก็จะไปขึ้นเครื่องแล้วนะครับแบ่งแบ่งพูดแบ่งหยางกันเรียบร้อย ว่าไข่ได้แม่ได้แต่รอบนี้เซอร์ไพรส์ไม่ได้มีเยอะนะแฟนคลับพี่ดิวถึงบอกว่าตอนมีเยอะก็ให้เยอะมีน้อยก็ให้น้อย เออมีหน่อยก็ให้หน่อยมีหลายก็ให้หลาย นะครับดูแลสุขภาพเจ้าของน้ำเด้อดูแลสุขภาพน้ำเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวถ้าลูกค้าอุดหนุนเยอะๆเดี๋ยวได้มีค่ารถมาแต่ถ้าขายไม่ดีเดี๋ยวขอเลื่อนไฟไปก่อน
ครับเดินทางปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัยลูก
ขอบคุณมากค่ะแม่ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆไปดูแลเจ้าของดูแลเจ้าของเจอกันเจอกันไหม
เจริญเจริญเด้อเจริญ โอเค
พบปัญหาเฮียนเฮาบ่แล้ว
<laughs> ไปพี่เหมยเรา พี่เหมยมา
ไปกันใหม่ บายบาย
มาเข้ากล้องกันหน่อยแล้วลูกมามามา
มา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 
เข้ากล้องกัน
มาเลยมาเลย
อันนี้แม่บ้านน้องดิวนะคะพี่เหมยก็ทีมงาน ทีมงานขอบคุณทีมงานขอบคุณป้าได้ครบทุกคน
โนนนกล้องอยู่โนน
แม่เลขาก็ได้แล้วน้ำหอมก็ได้ส่วนน้องเฮงก็บินไปต่อเพราะว่ายังไม่เปิดเทอมเดี๋ยวไปช่วยงานพี่ดิวต่อนะครับก็ครอบครัวสุขสันต์
กล้องอยู่โนนครับ สู้สู้ สู้สู้
สุขสันต์หลังสงกรานต์หมด หมดเหลือแต่กับรอยยิ้ม